องวันนี้กูมาเช็คยอดอ่ะพี่เอ็กไม่พูดเหรอ
ตัวหลุดแต่มันเหลือน
มึงชื่ออะไรวะ
อ้าวเฮ้ยดีเหรอเฮ้ยกูบอกแลนมัน
ไหนอยู่ไหน
อยู่ไหนอะ
แลนอยู่แลนอยู่แลนมัน
แลนมันโอ้ยของหวาน
เก็บฟอนเฮลดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครไม่มาเดี๋ยวกูกูด่านะ
กูไปแล้วกูไปแล้วเช็คอินรายวันแป๊บเดี๋ยวเช็คอินรายวันแป๊บ
ทำไม่ลงหรอกเพื่อน
เพื่อนมาดิเพื่อน
เวงพี่เวงนะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของ
หยุดเล่นร้านก่อนนะว่าหยุดเล่นร้านก่อนนะมามากระทืบแม่งก่อนดิ
เดี๋ยวไปไปล้อหลอกมันก่อนนะแบบล้อเล่น
อยู่ไหนจ๊ะ
มันอยู่แล้วมัน
ฮัลโหลน้องน้องน้องวันนี้กูมาเช็คยอดอ่ะ
ต่อไปเราเปอร์เซ็นต์ของปั๊บ
กูมาเช็คยอดอ่ะวันเนี้ย
ทำไมไม่เซ็ต
หรอ
หรอ
เพิ่งเล่นร้าน
กูมาเช็คยอดอ่ะวันเนี้ย
จะมึงตบใคร
เฮ้ย
เฮ้ย
ขอโทษพี่
มึงว่ามึงแจ๋วไม่ใช่ออกมาหลายคนอ่ะ
เออเหี้ยเปียกหน่อยวะอะไรเดี๋ยวกูนี่แม่งหรอกเดี๋ยวกูตีลุ่มหน้าให้เหี้ยเปียกอ่ะ
มี
แอ๊ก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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตั้มเลยสัสเดี๋ยวกูบ้องแม่งหรอกมึงเบื่อมึงเบื่อไอ้สัสมึงเบื่อ
ไอ้นี่ป้าที่ด่าในบอ
เออขี้แอ๊กเหี้ยขี้แอ๊กเหี้ยทั้งเหี้ยตั้มเหี้ยเปียกด้วยขี้แอ๊กสองตัวเหี้ยเนี่ยขี้แอ๊ก
งานเล้าอ่ะงานเล้าอ่ะ
เนี่ยแต่กูมาเช็คยอดเนี่ยมาเช็คอินรายวันด้วยเนี่ยไหนเนี่ยมึงมาตัวเดียวโดดเดี่ยวเดียวได้
บ้องเลยเหรอบ้องเลยเหรอ
เบอร์เดี๋ยวบ้องเนี่ย
เบอร์เหรอ
ตอนตอนมันมานี้มันลอยตัวอยู่ข้างบนแล้วก็ลงมาหรอหรอหรือว่ามันยืนเหมือนกันเลย
ยืนเหม่อ
โอเค
อ้าวกูถามเนี่ยมีแค่มึงใช่ไหมเนี่ยอ้าวเฮ้ย
ลั่นปืนลั่นไอ้แค่ปืนลั่น
โอ้ยโทษทีนะเพื่อนเพื่อนกู
เดี๋ยวกูเอาปืนยิงปากแม่งหรอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยตรงนี้น่าจะมีปืนหมดแล้วปะเพื่อนเรา
เดี๋ยวกูเอาปืนยิงปากแม่งหรอกไอ้สัตว์ไม่พูดเหรอ
โอ้ไอเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยตัวหลุดไอ้เหี้ยตัวหลุด
ตัวหลุดแต่มันเหลือน
ตัวหลุดไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้เหี้ยนี่ไม่อ่านดักแชทไอ้เหี้ยนี่ไม่อ่านดักแชท
จริงจริง
ไอ้คุยแต่หัวแก๊งมึงนี่แบบขี้แอ๊กจริงๆนะไอ้เหี้ยตั้มไอ้เหี้ยเปียกอ่ะอ๋อไม่ใช่ไอ้เหี้ยเปียกปลอมจะเป็นหัวแก๊งไอ้เหี้ยแต่ได้เป็นริ้วล้อไอ้เหี้ย
พี่โดนจำได้ว่าที่พี่โดนถามหน้าสภา
เมื่อวานเมื่อวานปลอมสั่งให้คนอื่นเปิดนะไอ้เหี้ยเปียกอ่ะสุดท้ายได้เป็นแค่ริ้วล้อไอ้เหี้ยขี้ข้าไอ้เหี้ย
มึงดูดิ
กูหลุดเลยปลอมสั่งบอกเปิดดิเปิดดิเปิดดิไอ้เหี้ยได้เป็นแค่ขี้ข้าไอ้เหี้ย
โดนดิโดนยูสิบห้าดิโดนยูสิบห้ายูสิบหก
มึงชื่ออะไรวะไอเด็กเหี้ยฮะ
ไอ้
หน้ามึงแม่งไม่คุ้นเคยเลยว่ะฮะมึงใครเนี่ย
เหี้ย
โหลน้องตัวฮาเอ็งมาขายขำปะเนี่ย
เฮ้ยกูรู้มันมันแทงแล้วมันมันแทงมันแทงแล้ว
เอ้ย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 กูรู้
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ้าวมึงป่วนกูไอ้สัตว์เอาเอากูโดนอะไรตายอ่ะ
เว้ยเว้ยเว้ย
ทำอะไรมึง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกูตายกูตาย
ปัญญาอ่อนเลยเฮีย
กูตาย
ไม่อ่าน dark chat หรอมึง
ตัวฮา
คุยอะไรมาดีมาดีก็ตี
ไม่อ่าน dark chat ต่อ
ตัวฮา
ไม่ไม่ไม่อ่าน
ตัวฮาหนึ่งอัตราตัวเจ็ดผม
อ้าว
ตัวฮาหนึ่งอัตรา
ก่อนก่อนไปสภามานอนใต้ใต้ใต้ตีนกูก่อนไอ้ขยะไอ้ควาย
กินแซ่บใครเอาบุคติกูไปอ่ะ
โซนอะ
เอาบุคติกูไปอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูตายไม่มีใครชุบกูเลย
ไม่มึงบอกเพื่อนด้วยมึงเอาไปไหนอ่ะ
อะไรนะ
ปูนกองปูนท่าเรือล่าง
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปพร้อมกัน
ใครบอกอะไรสิบอันห้าแสนนะ
ก็ที่โดน
เออที่พี่โดนไง
เพราะว่า
โอเคโอเคผมนึกว่าผมโดน
แต่ว่ามันประกันได้ประเด็นอ่ะมันไม่ใช่โจรมันประกันได้
ถูก
งานนั้นอ่ะมัน
โอ้ยเฮียใครทิ้งกูเลยเนี่ย
ประกันได้
ให้มันประกัน
ไอ้นิกกูไปไงเนี่ยนิก
แล้วพี่รู้เลขไอดีมันเหรอพี่
เชี่ยมึงมารับกูด้วย
เอ้ดีก็ขับเอาขับไปนู่นดิแต่ไม่รู้มันใช้ได้ไหมนะขับไป
ฮัลโหลมารับกูที่แลนด์หน่อยมารับกูที่แลนด์หน่อยแลนด์มันน่ะ
กลับไป
อยู่แลนด์มันก็ได้นะเอ้ยอยู่แลนด์มันสักคนหนึ่งอ่ะแต่มันเข้ามามันอยู่ตรงไหนวะเพื่อน
ท่าเรือล่างไงพี่
ท่าเรือล่างท่าเรือล่าง
ตรงไหนวะกูไม่รู้อะ
นี่จกแล้วไอเด็กนี้จกไม่ไอเด็กนี้จก
เจ้าไม่สภาไหมเนี่ย
ให้ให้มันโดนปรับ
ไม่พี่พี่ไอพี่ต๊อบบอกให้กระทืบมันข้างนอกก่อน
กระทืบก่อนดีกว่าพี่ขอด่าพี่
ไอบินไอบินออกไอไอบินออกไอบินออกไอบินออกไปอยู่ไกลๆเลยออกไปอยู่ไกลๆกูจะให้ตำรวจมา
กูจะบอกอะไรให้นะมึงเอามาทิ้งกองปูนอะแต่ถ้าเคสแรกมันกดอยู่ที่แลนอะ
รู้รู้รู้ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
มันเยอะๆดีมึงด่ามันเยอะๆดีมึงอย่าลืมด่ามันนะ
พูดว่าเอาไปกองปูนไปกองปูนอะมันรู้แล้ว
เพิ่งพูดตอนที่ถึง
กูว่าไม่กูว่าตังมันมีจ่ายอยู่แล้วมึงเอามามาด่าไม่ดีกว่าเหรอเพื่อน
มึงเอาไงอ่ะมึงจะเอาไง
ด่าดีกว่า
มันมาด่าฟรี
ไปด่าดีกว่าลากไป
เอามันมาเอามันมาแลนเราดิมาเอามันมาด่ามา
มาแลนเรา
มามามา
รอมาคอยเอาหนี
ต้องบินให้นิก
ครูอะไรแบบแอคครูอะไรเจ้าชอบเจ้าชอบ
แก๊งมึงไม่ได้เก่งเที่ยอะไรขนาดนั้นหรอกไอ้ควายกูจะพูดให้นะไอ้เหี้ยแบบวันได้แต่แอคได้แต่เก๊กอะไอ้เหี้ยพูดไปเรื่อยไอ้ควาย
อย่างเช่นใครอย่างเช่นไอ้เหี้ยตั้มไอ้เหี้ยเปียกอะแต่กูสร้างสมเพชไอ้เหี้ยเปียกจริงๆนะ
ไอ้เหี้ยแก๊งมึงเดินแบบใส่สูทเดินผ่านอะกูอยากกระโดดเตะปากแบบสองตีนอะได้ปะขอได้ปะ
เราต้อง
แบบมึงโดนพี่กูจีบตีนคู่ไอ้สัส
มาคนนึงดักลงมาคนนึง
มึงโดนเดี๋ย
นี่รออยู่แล้วนะกินตีนเลย
มึงต้องดักลงมามึงต้องแบบหลุมมันยาวๆเลย
อะไรนะพี่
ให้แบบไม่ต้องนอนนะไม่ต้องออกอ่ะ
คู่ตีนคู่
ตีนคู่เหรอ
เออกระโดดถีบตีนคู่เออ
ชั่วโมงเนี้ย
ไม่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 แต่กูฝากไปบอกเหี้ยเปียกเลยนะฟอร์มจะเป็นหัวแก๊งนะเมื่อวานสั่งคนอื่นเปิดนะสภาพตัวเองอะไอ้เหี้ยได้เป็นแค่ริ้วล้อไอ้เหี้ยปลายแถวไอ้สัตว์ควายยังเป็นขี้ข้าไอ้เหี้ยตั้มอยู่เลยควายสภาพเหี้ยอย่างกากไอ้ควาย
มายังเพื่อน
ไอ้เพื่อน
มายังมาเลยนะ
ไอ้วินไอ้วินเอาศพไปไหนไม่รู้
มาแล้ว
ลงรถเยอะนะมึงกูบอกเลย
อาโฟน
ไอ้เหี้ย
ดาบมีบุฟเฟ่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 
ไอ้เหี้ย ฟอร์มตอนพวกเยอะฟอร์มไอ้เหี้ยเฮ้ย
เฮ้ยตีเบ้าตีเบ้าตีต่อเบ้าตีเบ้าเฮ้ยตีเบ้าตีต่อเบ้าเฮ้ย
นายชนะนายดีใจวะ
เฮ้ยตีต่อเบ้า
ต้อง เลียตีนคนอื่นเขาให้เขามาเล่นให้อ่ะฮะเราถามนาย
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
นายดีนายดีใจป่ะเวลานายชนะพวกผมเนี่ยนายต้องไปนั่งเลียตีนสล็อตสล็อตจริงนายโคตรกากเลยนายรู้ตัว
ป่ะฮัลโหลมิลี่อย่าอุ้ม
เอาทำไมมันอุ้มไม่ได้อะ
มีตอรี่ห้ามอุ้ม
ฮะนายนาย
มันห้ามอุ้มเหรอมิงตอรี่อ่ะ
เออ
มันปรับมาใหม่แล้ว
สล็อตจริงนายยังกากเลย
ทำอะไรก็ดูเวลาด้วยนะคาคาเท้าได้ยี่สิบนาทีนะ
แต่ถ้าหมอไม่มาเอาอะพี่
ขอพูดมาดิขอพูดมาดิ
ถ้าหมอไม่มาเอาอะ
ขอพูดมาดิขอพูดมาดิหายติ๋ม หน้าน้องกูยังไม่ติ๋มเท่าหน้ามึงเลย
ไอเด็กเหี้ยส้นตีนหมาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยควาย
เดี๋ยวเขาบอกเลี้ยงไม่เชื่องอีก
ไอ้เหี้ยสงสัยไม่พูดตนตีหลุดปากเดี๋ย
ไอ้ควาย ไอ้ควาย
โอ้อ่อนนายอ่อนอ่ะนายแบบอ่อนมากเลยต้องไปนั่งเลียตีนคนอื่นให้เขามาเล่นให้
เช็คอินแป๊บเดี๋ยวเช็คอินแป๊บ
รู้ปะ
เดี๋ยวเช็คอินแป๊บ
คือคือคือวงในพวกนายเรารู้หมดอ่ะเราเรารู้แค่นั้นแหละ ต้องมานั่งเลียตีนเขาแบบพี่พี่วันนี้ว่างปะมาเล่นลี่ให้หน่อยพี่ มีมีกับ SMD อีกแล้วพี่ผมตีกับ SMD อีกแล้วพี่มันมันมาเปิดแล้วพี่เข้าเมืองได้ไหมพี่วันนี้ว่างปะ เดี๋ยวรีบเทรดสล็อตนะพี่ถ้าพี่ไม่มา
พี่พี่พี่โดพี่โดเข้าเมืองอย่าอย่าอย่า เจมเจมเจม
โอ้ตูดมึงนี่ยังเออเลยใครคิดเนี่ย
พี่อยู่ไหนกันอ่ะ
อยู่แล้วดูมาด่าวันนี้เพกมาด่าวันนี้
โอ้นายไม่รู้อะไรเลยนี่หว่า
ตัวเหี้ยไม่เนี่ยอยู่ตรงตูดมึงเนี่ยเหี้ย
ไม่รู้อะไรเลยนี่หว่า
ตัวเหี้ยป่ะเนี่ย
มาครับ
นึกว่าตัวเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้บุ๊กไอ้บุ๊กไอ้ฝากฝากถึงไอ้บุ๊กหน่อยนะตัวเคมอ่ะชอบแบบไปเคมเมียชาวบ้านอ่ะไอ้เหี้ย
พี่วิ่งเท่าไหร่พี่
ฝากฝากหน่อยนะชอบชอบไปแบบแบบแบบเมียเพื่อนเมียเพื่อนมันยังเอาเลยอ่ะแล้วแล้วเมียมึงอาจจะเหลืออะไรอ่ะไอ้เหี้ย
เหี้ยเกินไอ้เหี้ยบุ๊กไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูกูกูพูดจริงนะเว้ยกูกูมีหมดอ่ะกูมีหมดอ่ะมีมีอยากอยากเห็นบอกกูได้
ตัวเคมเหรอไอ้เหี้ยบุ๊กตัวเคมเหรอ
กูมีหมดเลยกูมีหมดเลยเอางี้กูมีหมดเลยคืออยากเห็นบอกได้นะ
ใช่ใช่เหรอไอ้ไอ้ไอ้บุ๊กตัวเคมเหรอไอ้บุ๊กอ่ะ
ไม่เหี้ยแบบเมียเพื่อนมันเคมหมดอ่ะมันไม่สนใจอ่ะ
โอ้ทุเรศไอ้เหี้ย
ขอแค่มันขอแค่มันได้จีบอ่ะ มันมันเอาหมดอ่ะ
ทุเรศไอ้เหี้ยตัวเค็มเนี่ยไอ้เหี้ยคุยไอ้เหี้ยบุ๊ก
แต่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 ยอมแต่ยอมมันจริงนะมันไม่สนใจเพื่อนเลยนะมันเคมหมดอ่ะมันเอาหมดอ่ะ
โอ้ ยเหี้ยสมเพชจัดไอ้เหี้ย
เมียมึงเมียมึงมึงก็ระวังไว้แล้วกันเดี๋ยวโดนไอ้บุ๊กเคมกูไม่รู้นะ
เฮ้ยทำไมวินโดนเต็มหัวไม่ตาย
เฮ้ย
ไม่ถ้าถ้ามึงคิดว่ากูโกหกอ่ะมึงก็เด้งกูมาเดี๋ยวกูให้ดูไอ้เหี้ย
เอาขึ้นรถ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 
คนนึงเอาคนนึงคนนึงเอาคนนึงคนนึง
ไม่บอกไม่ให้ให้ไปตามตำรวจมาบอกไม่ให้
ศูนย์สี่เจ็ดเนี่ยถ้ามึงอยากรู้
หมอ
เออเออ
ไม่ให้ครับไม่ให้ครับ
เอาขึ้นรถเอาขึ้นรถ
ดูเวลาด้วยนะยี่สิบนาทีนะย้ำแล้วนะ
ลั่น
ให้ไปขอไปเอาตำรวจมา
เดี๋ยวตำรวจมา
ถ้าเราปล่อยมันต้องนับใหม่ไม่ใช่เหรอ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ไม่นับใหม่ก็ถือว่าคาเท้าอ่ะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ สิบเองก็ต้องปล่อยเขาเลยปล่อยแบบปล่อยไม่สนใจอะไรปล่อยแบบไม่อุ้มซ้ำแล้วอ่ะ
ติดเดียว
แม่งแอบหาตัวจับยากดิ
จีบสอง
เฮ้ยพี่มาแล้วหน่อยดิมาแล้วหน่อยมันมากระทืบกูเนี่ย
มามา
มาแล้วหน่อยมาแล้วหน่อยมาแล้วมาหน่อยมันมากระทืบกูเนี่ยแต่มันโง่
ไหนไหน
มันโง่แลนมันแลนมัน
โอเคโอเคเราไป
กำลังไปวินวิน
ไหนวิน
เฮ้ยกูบอกแลนมัน
เออก็รู้กูถามมันอยู่ตรงไหนกูมองไม่เห็น
เหี้ยวินไอเด็กเหี้ยไอเหี้ยควาย
กูอะไรเหี้ยควายตัวมึงอย่างโง่อยู่เลยแล้วมันขับเทล่าขาวเทล่าขาวควายตัวมึงอย่างโง่อยู่เลยเหี้ยควายทุเรศเหี้ยควายสภาพเหี้ยเด็กขี้แค้น
หน่อยแลนมันแลนมัน
ไปแลนมันดิครับ
ตรง
หน้าแลนเลย
ตรงร้านตัดผมตรงร้านตัดผม
ตัดผมรู้เรื่อง
อันนี้รถไฟอ่ะ
เรื่อง
ถ้าอย่างงี้
มึงให้มันซ้ำมึงดิมีคนยิงอยู่ข้างบนลงมาเออ
ให้มันตีสักรอบ
ไอ้เหี้ยเด็กมีปัญหา
ไอ้ควายโอ้ตัวมึงอะตัวมึงไอ้เหี้ยควายทุเรศไอ้เหี้ย
แล้วมันมาล้อล้อหลอกมันหนีละ
มันก็แทงเราเมื่อกี้อ่ะ
ร้านกลางนะร้านกลางผับผับผับกลางเมืองเอ่อร้านปืนร้านปืน
เอากูไปด้วยเอากูไปด้วย
ร้านรถร้านรถ
ให้หลุดนะพี่คิม
เนี่ย
เนี่ยขาร้านกลาง
ไปไปไปร้านกลางพี่ร้านกลาง
กูรู้ขี้หลังใช่ไหม
ไม่มึงไม่กดวอ
ขวาไปไหนวะไอ้เหี้ยไปแล้วไอ้เหี้ย
รถมันหวาเว้ยเฮีย
กูเบอร์เลย
รถอะไรอ่ะ
จริงมันขับ
อุ้มศพมึงต้องกดวอให้เป็นนิสัย
เทสลา ขาวเชื่อกูดิเออแล้วเนี่ย
ไม่น่าให้รอตีรอบสภาหรอกมันได้ศพเราปุ๊บพาไปหาสภาละ
ไปตอมอแลนมันก็ได้นะ
บินมันขับรถอะไร
เทสลาขาวพี่
แล้วทำไม
จะตอมอแลนด์มันนะเนี่ย
ไม่ให้มันลงมา
ตอมอแลนมันไป
โอ้ยเหี้ยมันโง่มันยิงผมใช่ไหมแล้วมันจะลงมาซ้ำแต่ว่ามัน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 แบบกดรถถอยหลังแล้วลงอะ
ไปสุดท้ายตอมอแลนมันแลนเรามันก็อยู่ที่ความเข้าไวของเข้าช้าของแต่ละคนอ่ะจริงๆ
เคเพื่อน
ไม่ขึ้นวะ
น้องไม่มีอะไรเสียโดนด่าก็โดนด่าด้วยการเชล
เพื่อนเคเคเพื่อน
เพื่อนบ้าน
ไอ้วะเนี่ย
นี่คู่คิมเคนเหรอ
คิมเซอร์ ช่วงนี้ผมไม่มีคู่หูเลยคู่ทุกคน
มีมีแต่เซอร์เซอร์เลย
มีแต่มีแต่เซอร์
ก็คือเอางี้นะมึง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 เพ่งคนหนึ่งนะเพ่งว่าประเทศเปิดไม่เปิดคนหนึ่งแล้วก็เข้าพร้อมกันเลยนะโอเคปะ
แต่กูรอกูจะบอกให้
ขอไปไป
แล้วกูคมเป็นพิเศษด้วย
เป็นกระสุนในวินไอ้เหี้ย
ลุยกระเซ็น
ออกเลยก็ได้ออกเลยก็ได้
ตอมอไหนตอมอไหน
ตอมอแลนมันตอมอแลนมัน
อะไรยังไงอ่ะมานึง
แต่เป็นแลนด์ในประเทศใช่ปะ
นี่มันใช้ในไฟแบบนี้ได้ป่าวะ
ตรงไหนได้บ้างพี่เข้ม
อ๋อ วอร์โซนเหรอ
พี่นุ่งตอมอไหนตรงไหน
ตรงนี้เลย
ที่พวกกูเดินกันแรงและพวกมึงโดนกูแซงก่อนจะโชว์ที่ที่มากลางหลังผู้คนทำให้มึงระแวงอย่าพลาดท่าไปโดนแทงมึงหรือเปล่าแกมึงคือความหวังจมอยู่ในปากอยู่ในซากกูไม่ขุดมึงขึ้นมาเพราะทุกคนมันต้องตามความฝันออสตาจะทำให้พวกมึงเกิดถ้ามึงพร้อมจะเปิดกูก็ไม่กลับหลังหันในเชี่ย
ชนพวกกูพุ่งกันไปสุดแรงเกิดเป้าหมายอยู่สูงพวกกูพร้อมจะคว้าให้มึงเข้ามาปะทะรับแรงระเบิดออซาลีนาพวกกูลอยเฉียดฟ้าท้อง